สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานกัน มาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นอยากพูดกับคุณตรงๆว่าอะไร วันนี้เราจะตั้งคำถามให้ไพ่ท่านช่วยชี้คำตอบหรือว่าไขคำตอบ ในสิ่งที่เราอยากรู้กัน คือแบบเข้าประเด็นของไพ่กันเลย มาดูกันสิ ใครคนนั้นนะคะ อยากพูดตรงๆกับคุณว่าอย่างไรคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้ สื่อสารพลังงาน เอาใหม่ ขอให้ไพ่สำรับนี้นะคะ สื่อสารพลังงานของคนคนนั้นออกมาให้คุณได้รู้กันเลย พูดติดขัด พูดตะกุกตะกัก ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะเสียงแปลกๆ แป่งๆไปบ้าง มาดูกันสิ ตรงๆ จะพูดอะไร จะบอกอะไร โอ้โห อยากพูดตรงๆกับคุณว่าอะไร โอ้โห คุณพระ แม่เจ้า คนคนนี้เหมือนอยากจะสื่อผ่านพลังงานตามหน้าไพ่ในคลิปนี้นะคะ เหมือนอยากให้คุณรู้ว่าอย่างเงียบสิ อย่างเงียบนะ ยังคิดถึงนะ ยังรอนะ ติดต่อกลับมานะ ปลดบล็อกนะ พูดคุยนะ พลังงานแอบรอคุณนะคะ โอ้โห มันจบไปแล้ว จบไปแล้ว พลังงาน เหมือนรอการกลับมาของคุณนะคะ เหมือนรอให้คุณ action ก่อน เหมือนรอให้คุณเปิดบทสนทนาก่อน เอาจริงนะ ยังคิดถึงคุณนะเนี่ย ไพ่ของความมั่นคงขึ้นถึง2ใบ นึกถึงความอบอุ่น นึกถึงความห่วงใย นึกถึงความใส่ใจที่คุณมีให้ อยากพูดตรงๆกับคุณว่าอย่างเงียบสิ กลับมาเถอะ รู้แหละว่าความสัมพันธ์มันจบไปแล้ว ยังรอเธออยู่นะ ผมยังรอคุณ ฉันยังรอคุณ อย่านิ่งเลย อย่าเงียบเลย ปลดบล็อกเถอะ เหมือนอ้อนวอน เหมือนขอร้องอะค่ะ พลังงาน แอบเหงาอ่ะคนคนนี้หมายถึงว่าเวลาคิดถึงคุณนะ แอบเหงานะคะ ถ้าในอดีตพวกคุณเคยอยู่หมายถึงว่าเคยคบกันนานจนถึงขั้น เกือบจะได้สร้างครอบครัวร่วมกันนะจะแต่งไม่แต่งไม่ใช่ประเด็นนะ แต่คนในสังคมเหมือนกับรับรู้ว่าพวกคุณก็คือแบบ เป็นคู่กันเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็ค่อนข้างนึกถึงช่วงเวลาในอดีต พลังงานนะคะ เชื่อไหมว่าต่อให้เจอหน้าคุณแบบจังๆคนคนนี้ก็ไม่พูดพูดไม่ออกอะไอ้ที่ไม่พูดนั่นคือพูดไม่ออกคือมันสตันน่ะคาดไม่ถึงว่าจะมาบังเอิญมาเจอคุณในสถานที่แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคิดไม่ถึงอะค่ะ คิดไม่ถึงว่าจะเจอ แล้วพอเจอก็สตัน พูดไม่เป็นประโยคหรือไม่งั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะทักทายแค่ ประโยคหรือว่าถ้อยคำแบบคนทั่วไปเขาทักกันน่ะ ซึ่งมันดูห่างเหินไงมันดูเป็นทางการพลังงานของคนคนนี้นะคะ โอ้โห เหมือนอยากได้โอกาสนะ เหมือนอยากขอโอกาส ขอโอกาสจีบคุณใหม่ ไม่กล้าพูดหรอกค่ะว่า ผมขอจีบคุณได้ไหมฉันขอจีบคุณได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าพูดพลังงาน ต่อให้มันจะเป็นการที่แบบว่ามีโอกาสได้พูดก็ไม่พูดคนคนนี้เวลาเจอหน้าคุณจะนิ่งนะ นิ่งฉะนั้นความรู้สึกตอนนี้ตามที่ไพ่ขึ้นก็คือมันเป็นความรู้สึกเวลาที่อยู่กับตัวเอง แล้วนึกถึงคุณนึกถึงช่วงเวลาในอดีตที่เคยมีกันและกันเราเคยมีกันและกันอย่างเงี้ยโมเมนต์ที่มันเป็นโมเมนต์ของเราสองคนพลังงานนะคะ ก็ยังคิดถึงคุณแหละ เจ็บนะ เจ็บนะที่คุณจากไปเจ็บนะที่คุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เจ็บนะที่คุณ move on พวกคุณจบกันมานานแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆน่าจะลืมคุณได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ลืมอ่ะแล้วที่พีคไปกว่านั้นนะถ้าคนคนนี้มีคนใหม่ไปแล้วเชื่อไหมว่าในขณะที่อยู่กับคนใหม่ก็ยังแอบคิดถึงคุณ คือไพ่ของความเป็นคู่มันก็ขึ้นอ่ะ แล้วไพ่ที่สื่อบอกว่า พวกคุณจบกันสนิทเลยอ่ะขึ้นแบบตำแหน่งเดียวกันถึง2ใบเนี่ยแสดงว่าพลังงานมันก็ค่อนข้างแรง เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอ่ะตัดจบสนิทไม่ให้โอกาส ไม่มีวี่แววของการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แต่คนคนนี้ยังคิดถึงคุณคนคนนี้เป็นใคร ตอนนี้ไพ่ขึ้น2ราศีนะคะ เป็นราศีสิงห์กับพิจิกพลังงานนะ สิงห์กับพิจิก เหมือนอยากขอโทษอ่ะ ขอโทษกับ อดีตที่เคยเข้าใจคุณผิด ขอโทษกับสิ่งที่เคยทำกับคุณที่ดูไม่น่ารัก หมายถึงว่า เคยทำตัวแย่ๆกับคุณอย่างเงี้ย นี่ขนาดมีโอกาสได้พูดแล้วนะยังไม่ยอมพูดความรู้สึกออกมาทั้งหมด คนคนนี้เป็นคนกักนะคะ หมายถึงว่าเป็นคนค่อนข้างเก็บอารมณ์เก็บอาการ แต่ไพ่ท่านไม่โกหกไง พลังงานนะ เหมือนอยากบอกว่าคบใครก็ไม่รู้สึก อบอุ่นหรือว่าไม่รู้สึกใจฟูเท่าคบคุณแล้วก็มีคุณ ฉะนั้นต่อให้เจอหน้ากันแบบจะๆคนคนนี้ก็ทำได้แค่สวัสดีเป็นไงสบายดีนะ แค่นั้นน่ะเนี่ยเป็นประโยคทางการมาก เป็นประโยคคลาสสิกมากที่คนไม่ว่าจะสนิทกันในระดับไหนก็แค่นั้นทักทายกันประมาณนี้ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ สบายดีครับ สั้นๆ ซึ่งคุณก็อาจจะแค่ยิ้มรับ แล้วก็เดินจากไป พลังงานนะ อันนั้นยิ่งหนักเลยนะ แค่ยิ้มรับแล้วเดินจากไป เหมือนอยากขอโทษแหละเอาจริง เหมือนเป็นพลังงานของคนที่กำลังนั่งคิด นั่งคิดแล้วก็นั่งคิดกับตัวเองนะคะ แล้วก็ถามตัวเองว่า จะยังไงดีกับความรู้สึกนี้ที่มีกับคุณ ในขณะที่ตอนนี้คนคนนี้อาจจะมีคนข้างกายแล้วนะ อันนี้มันดู ทรยศกับคนปัจจุบันนะ จริงๆอ่ะควรจะลืมคุณ แล้วก็โฟกัสปัจจุบัน ซึ่งตัวเองก็มีคนใหม่ไปแล้ว ก็ควรจะโฟกัสคนปัจจุบัน แต่ยังคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ คิดถึงอดีตเก่าๆ ที่มันเป็นอดีตกับคุณ อันนี้ดูไม่แฟร์กับคนปัจจุบัน แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ลังเลอ่ะ เป็นคนที่แบบ ไม่รับผิดชอบการกระทำอ่ะ หมายถึงว่า ถ้าอดีตพวกคุณเลิกกันเพราะคนคนนี้ไปมีคนใหม่ มันใช้ประโยคนี้ได้เลย ก็คือว่าการที่คุณไปมีคนใหม่ แต่คุณยังมาคิดถึงคนเก่าเนี่ย ถือว่าคุณไม่น่ารักอะ่ะ มันไม่ควรนะคะ มันควรจะลืมอะ่ะ พลังงานนะ ยกเว้นว่าคนคนนี้ตั้งแต่จบกับคุณก็ยังไม่มีใคร อย่างเงี้ยไม่ผิด เพราะไม่ได้ทรยศคนข้างกายไง เพราะไม่มีใครไง ตั้งแต่เลิกกับคุณก็ไม่มีใครไง ไม่มีใครที่แบบว่าคบจริงจัง แต่อาจจะมีใครที่คบแบบไม่มีสถานะ พลังงานก็แล้วแต่จะนิยามนะคะ เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะ พลังงาน มาดูต่อ ถ้าพูดตรงๆได้จะพูดว่าอะไร เหมือนอยากเอาดอกไม้มาง้อคุณนะเนี่ย เห็นหน้าไพ่ไหมคะ เหมือนอยากส่งช่อดอกไม้มาง้อ เหมือนอยากจะ เอาดอกไม้มาง้อคุณ คิดแล้วนะเนี่ย คนคนนี้ทำร้านดอกไม้เหรอ ก็เป็นไปได้ ถ้าทำร้านดอกไม้นี่เข้าแก๊ปเลยนะเนี่ย พลังงานส่งดอกไม้ให้คุณเป็นประจำ feel ง้อทางอ้อม คุณอาจจะงง เอ๊ะ ใครส่งมา พอเห็น นามบัตรก็ อ๋อ ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ ลังเลละ feel เหมือนคนถามตัวเองแล้วว่าจะเอายังไงดีกับความรู้สึกนี้ที่มีกับคุณ พลังงานนะคะ ขนาดคำพูดยังไม่คิดที่จะ คือคนคนนี้ดูขออนุญาตนะทุกท่าน ขออนุญาตจริงๆนะคะ ดูแล้วเป็นคนโลเลอ่ะ เป็นคนไม่ชัดเจนอ่ะ เป็นคนแบบกลับไปกลับมาพลังงาน ทั้งๆที่พลังงาน The Strength แล้วก็ Death เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างชัดเจนมีความเป็นผู้นำนะ ถ้าในเรื่องงานเรื่องอะไรอาจจะจริงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักนี่ก็คือไปไม่เป็นเลย เหมือนคน เก่งทุกเรื่องยกเว้นความรัก พลังงานนะคะ ทำไมต้องลังเลล่ะ ไพ่ไม่ค่อยเคลียร์ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะคะ แอบเก็บของต่างหน้าคุณไว้นะเนี่ย คนคนนี้ วันนี้ยอมรับเลยว่าอ่านไพ่แล้วแบบ งงๆเหมือนกันนะคะ ดูจากหน้าไพ่ ทำไมคิดกับคุณแบบนี้เดี๋ยวนะ อ๋อ คนคนนี้เป็นคนลังเล บอกเลย เป็นคนที่ หวั่นไหวในเรื่องความรักมาก ถ้าพูดตรงๆกับคุณได้ก็คืออยากจะขอโอกาสนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้จะ อารัมภบทอะไรขนาดนี้ แทนที่จะบอกความรู้สึกที่มีกับคุณน่ะ อยากเริ่มต้นน่ะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนเดิม อันนี้คือสิ่งที่คนคนนี้อยากพูดกับคุณนะ แต่ต่อให้ถ้าเจอหน้าคุณแบบจังๆ ก็ไม่พูด ยังเก็บไว้ ก็จะอ๋อถามสารทุกข์สุขดิบคุณเป็นยังไงสบายดีนะ โอเค ไปทำธุระก่อน โชคดี อะไรอย่างเงี้ย คือแบบรีบตัดประโยคอะทั้งๆที่ตัวเองอะรู้สึกดีใจนะที่เจอคุณแบบเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ด้วยความตื่นเต้นอะมันทำให้เรียบเรียงคำพูดออกมาให้คุณรู้อะไม่ได้ ทั้งๆที่คำพูดเนี่ยเตรียมเอาไว้ เหมือนตัวเองบอกตัวเอง standby เอาไว้ตลอดว่าถ้าเจอคุณ ถ้ามีโอกาสพูดกับคุณได้เนี่ย อยากจะพูดคำนี้นะ เพื่อให้คุณให้โอกาส เพื่อให้คุณเปิดใจอีกครั้ง คืออยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมก็คือคุณ แล้วหมอการจะไม่ลงสถานะนะว่าคนคนนี้ตอนนี้โสดหรือว่ามีคนใหม่ละ คือถ้าโสดก็มองว่าก็โอเคแต่ถ้ามีคนใหม่แล้วยังคิดถึงคุณแสดงว่าคนคนนี้ใช้ไม่ได้ จะมาพูดว่าเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ยังไงในเมื่อปัจจุบันตัวเองก็มีคนข้างกาย มันดูเอาเปรียบคนข้างกายมากอะ ฉะนั้นถ้าคุณคบกับคนแบบนี้อยู่นะคะหมายถึงว่า อยากจะเริ่มต้นกับคุณทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนของตัวเองแล้วเงี้ยมันไม่ควรนะใจเขาใจเรา คุณ มองว่าคุณดีไม่ดีอ่ะคุณอาจจะสอนกลับด้วยซ้ำ สอนให้คนคนนี้คิดใหม่ซะ คือเรื่องงานเรื่องอื่นคนคนนี้อาจจะเก่งมีความเป็นผู้นำมีความเฉียบคมเด็ดขาดแต่เรื่องความรักเป็นคนลังเลค่ะเป็นคนโลเลมากคนคนนี้ เหมือนอยากจับปลาสองมืออ่ะ เหมือนรักพี่เสียดายน้องอ่ะเหมือนอยากมีไว้ทั้งคู่อ่ะ พลังงาน แต่ที่สำคัญนะคิดว่าอยากส่งดอกไม้มาง้อคุณ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะคนคนนี้อาจจะ มีความสามารถในเรื่องของศิลปะ มองว่าน่าจะชอบวาดรูปอะแล้วหนึ่งในรูปที่วาดก็เป็นรูปคุณด้วย ถ้าคนคนนี้ชอบวาดนะหรือไม่ชอบวาดหรอกแต่ด้วยความที่อยากจะ เห็นหน้าคุณอย่างเงี้ยอาจจะไปจ้างให้ศิลปินน่ะสเก็ตภาพคุณก็ได้ ถามว่าเอารูปคุณมาจากไหนโซเชียลไงคะ เอารูปปัจจุบันที่คุณโพสต์ใน IG ใน Facebook ของคุณนั่นแหละมาให้คนเขาสเก็ต เพื่อเอาไว้ดูต่างหน้าภาพสเก็ตมันจะรู้สึก ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีความรู้สึก มันไม่เหมือนรูปภาพแบบดูในมือถืออะพลังงานของคนคนนี้นะ เอาเป็นว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นอันนี้หมอการมองจากหน้าไพ่นะคะ อยากขอโอกาส แต่ก็ไม่กล้าพูด ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะเอาจริงแสดงว่าคนคนนี้ยังไม่มีใครอะหรือเพิ่งมีไม่ใช่เพิ่งมีสิหรือมีแล้วเลิกไปแล้ว อาจจะไปกับคนปัจจุบันแล้วไม่ work แล้วก็เลยเหมือนกับอยากกลับมาซบคุณนะคะ พลังงานนะ อยากให้คุณกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้ไหม คุณจะให้ไหมล่ะโอกาสคนโลเลแบบเนี้ย พลังงานเป็นไพ่ที่ดีแต่ว่าถ้าคนนำไปปฏิบัติไม่ดีพลังงานมันก็ตรงกันข้าม ซึ่งคนคนนี้ก็คิดดีกับคุณนะคะแต่ดูแล้วเป็นคนที่ ถ้าเจอคุณแบบจังๆน่าจะประหม่าแล้วคำพูดที่เคยคิดไว้เรียบเรียงไว้ว่าถ้าเจอคุณแล้วจะพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอเอาเข้าจริงก็ไปไม่เป็นอะสตันอะ ช็อต feel อะ พลังงานแต่สิ่งที่อยากพูดก็คือเริ่มต้นใหม่ได้ไหมเราขอโอกาสได้ไหม ยังรักคุณนะฉันรักเธอนะผมรักคุณนะ feel นี้เลยค่ะไพ่ใบที่ ใบที่16ขึ้นมาการันตี คนคนนี้ยังรักคุณนะ แล้วก็อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ โอ้ไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายในที่นี้คือน่าจะเป็นความยากทางฝั่งคุณแล้วล่ะ พลังงานตอนเนี้ย คุณเหมือนคนมีกำแพง คุณเหมือนคนที่แบบว่าไม่ให้โอกาสใครง่ายๆ โดยเฉพาะคนคนนี้ พลังงานนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายเทใครก่อน ความรู้สึก แล้วสิ่งที่คนคนนี้อยากจะพูดกับคุณแบบตรงๆสำหรับคลิปนี้ก็คือเจ็บนะ เจ็บนะที่คุณไม่เหลือเยื่อใย เจ็บนะที่คุณปิดโอกาส เจ็บนะที่คุณไม่ให้โอกาส เจ็บนะที่คุณไม่ลืมอดีตที่ผ่านมา เจ็บนะที่คุณไม่ให้โอกาสเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือว่า ให้โอกาสเพื่อให้คนคนนี้ได้แก้ไข เหมือนโทษคุณเลยเห็นไหม พอไม่ได้ดั่งใจก็โทษคุณ แต่เป็นคำโทษที่ดูสละสลวยอะค่ะ แต่จริงๆความหมายมันก็คือตำหนิคุณอะเนี่ยที่ฉันเจ็บเนี่ย ที่ฉันร้องไห้ที่ฉันเสียใจ เพราะเธอไม่ให้โอกาสฉันนะ โทษคุณซะงั้น พลังงานแต่ไม่คิดแล้วก็ไม่นึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำกับคุณ คนเรามักจะมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง มักจะนึกไม่ถึง มักจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มักจะลืมไปอะว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันก็ไม่ได้ถูกเสมอไป แล้วก็ไม่ได้ถูกทุกเรื่อง ส่วนใหญ่คนหรือว่ามนุษย์มักจะเป็นอย่างนั้น โทษ อย่างอื่น โทษคนอื่นไว้ก่อน โทษตัวเองนี่คือ แทบจะไม่อยากโทษหรือว่าไม่คิดที่จะโทษตัวเองเลย พลังงานนะคะ เหมือนอยากให้คุณรู้ด้วยนะว่าช่วงเวลาที่ ผ่านมาเนี่ย ยังรอคุณเสมอ อ๋อ คุณมีกำแพงจริงๆด้วย คือต่อให้พูดกับคุณแบบตรงๆนะ ต่อให้กล้าพูดคำพูดที่คิดไว้แล้วก็ ที่ตัวเองแบบท่องจำเอาไว้นะคะ คือความรู้สึกมันไม่ต้องท่องจำอะ ความรู้สึกมันสามารถเจอตอนไหนเมื่อไหร่มันก็พูดออกมาได้เลย แต่คนคนนี้ต้องแบบรวบรวมความกล้า แสดงว่ามันไม่มีผลกับคุณแล้วล่ะ เอาจริง ต่อให้ในอดีตคุณกับคนคนนี้จะรักกันปานจะกลืนกินแค่ไหนนะ แต่นั่นคืออดีตค่ะ ปัจจุบันก็คือ มันไม่ง่ายไง การที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณ หรือคุณนั่นแหละเป็นคนที่ตัดโอกาส คนคนนี้ถึงเจ็บ พอเจ็บแล้วก็โทษคุณ เนี่ยเห็นไหมพอง้อคุณแล้วคุณก็ไม่ให้โอกาส ฟีลอย่างนี้เลยนะคะ พลังงาน หรือถ้าคุณเป็นคนที่เทคนคนนี้ก่อนนะ อันนั้นยิ่งหนักเลย คือคุณเท แต่คนคนนี้ตามง้อคุณอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่สนใจ คนคนนี้ก็เลยพรั่งพรู ก็เลยเหมือนกับอยากจะระบายหรือว่าอารัมภบทออกมาว่าเนี่ยเห็นป่ะ พอง้อทั้งๆที่คุณเป็นคนไปเองอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้ต้องยอมง้อ คุณก็ยังไม่ให้โอกาส ฉะนั้นไม่ว่าจะเจอหน้าไม่ว่าจะกล้าไม่กล้าต่อให้พูดความรู้สึกจริงๆออกมาว่ายังรักคุณนะอยากได้โอกาสนะ แต่ดูแล้วคุณน่ะเป็นคนมีกำแพง คุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิม คุณ move on แล้ว คุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว หรือคุณครองตัวโสดแล้วไม่ใช่ประเด็น แต่คุณมองว่าคุณไม่คิดจะให้โอกาสคนคนนี้อีกแล้ว หรือว่าคุณอาจจะมองว่าคนคนนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณเลย แค่อยากกลับมาขอโอกาส แล้วก็จะทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บช้ำอีก คุณจะไม่ยอมให้ตัวเองเจ็บช้ำอีกต่อไป คุณก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธไปเลยตัดไฟเสียแต่ต้นลมไปเลย พลังงานนะคะ อยากง้อ อยากขอโทษคุณ เหมือนคนคนนี้อยากจะยอมรับนะคะว่าในอดีตอะยอมรับเลยว่ามองคุณผิดไปเยอะ มองคุณแบบอคติ มองคุณเพราะว่าเชื่อคนที่มาพูดให้ฟัง เชื่อคนที่มาเป่าหู เชื่อไปซะทั้งหมดอะโดยที่ไม่ถามต้นสายปลายเหตุกับคุณด้วย พอเหมือนคนฟังความข้างเดียว คนคนนี้ยอมรับนะว่าในอดีตเคยมองคุณไม่ดี เคยมองว่าคุณเป็นคนไม่ดี เคยมองว่าคุณจะต้องทำเรื่องไม่ดี แน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด คนคนนี้คิดลบกับคุณมาก อคติเลย แสดงว่าคุณน่าจะโดนป้ายสีหรือเปล่า หรือคุณอาจจะโดนใส่ไคล้ หรือสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแหละ แต่ว่าคุณก็มีเหตุผลของคุณ เพียงแต่ว่าคนคนนี้ไม่ยอมให้คุณได้อธิบาย ก็คือพอฟังความข้างเดียวแล้วคนที่นำสารมาสื่อให้ฟังอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมี power ต่อคนคนนี้นะ ก็เลยทำให้คนคนนี้เชื่อไปเลยอ่ะ โดยที่ไม่ไต่สวนนะคะ โดยที่ไม่สืบสวนอ่ะ ศาลกว่าที่ท่านจะตัดสินท่านยังนัดฟังทั้งโจทก์และจำเลยนะ แต่นี่ก็คือไม่ฟังจำเลยอย่างคุณเลย แค่โจทก์มาเสี่ยม ใช้คำว่าเสี่ยม แค่โจทก์มาพูดอะไรให้ฟังก็คือเชื่อไปหมด แล้วก็ตัดสินคุณไปเลย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ การที่คุณจะไม่ให้โอกาส ไม่แปลก ไม่แปลก แล้วที่สำคัญคนคนนี้เป็นคนลังเล คุณน่าจะยังไม่เชื่อพฤติกรรม คุณน่าจะยังไม่เชื่อว่าคนคนนี้จะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้เพื่อคุณ พลังงานนะคะ โอ้โห เวรกรรมมีจริงนะ คนคนนี้เหมือนไปเจออะไรมาค่ะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ทำให้ตัวเองตาสว่าง ทำให้ตัวเองตื่นรู้ ทำให้ตัวเองคิดได้ว่ามองคุณผิด มองคุณแล้วก็คิดเกี่ยวกับคุณคือผิดไปหมดเลย เหมือนตอนนี้เป็นคนที่ตาสว่าง แสดงว่าคนคนนี้หูเบาด้วย ไม่เฉพาะแค่ลังเลนะ ยังเป็นคนหูเบา หูเบาไม่เชื่อ ไม่ใช่ไม่เชื่อ คือฟังความข้างเดียวอะพลังงานแล้วก็มาสำนึกผิด รู้สึกผิดค่ะ เหมือนอยากขอโทษแหละ เอาจริง ละอายอะ โอ้โห ไพ่ใบนี้สุดยอดมาก ละอายใจค่ะ ยอมรับเลยว่า สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนคนนี้เทคุณทิ้งคุณตัดคุณนะ เพราะว่าคนคนนี้ไปได้ข้อมูลจากคนอื่นๆ หรือผู้หวังดีอ่ะ ก็ไม่รู้หวังดีจริงหรือเปล่านะ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่คนอื่นๆอ่ะ มารายงานให้ตัวเองฟัง แล้วก็ตัดสินคุณไปเลย ยอมรับเลยว่ามองคุณแบบเป็นคนไม่ดีอ่ะ ว่าคุณเป็นคนไม่ดี ว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอความจริงมันปรากฏ ไพ่ของคำตัดสินปรากฏเนี่ย คนคนนี้หูตาสว่างเลยอ้าว แล้ววันนั้นว่าคุณไปซะเยอะ แล้ววันนั้นพูดถึงคุณเสียหายๆกับคนอื่นซะเยอะอย่างเงี้ย รู้สึกละอายใจอะค่ะ ละอายใจว่าแล้วจะมาขอโอกาสคุณยังไง แล้วจะกลับมามองหน้าคุณแบบไหน แล้วจะเริ่มต้นเรียบเรียงคำพูด ยังไง กลายเป็นคนรู้สึกละอายใจเลยที่แบบตำหนิคุณต่อว่าคุณตัดสินคุณไป ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่คุณกลายเป็นแพ้รับบาปเนี่ย ขออนุญาตนะคะ คุณเหมือนคนรับโทษอะ ทั้งๆที่คุณยังไม่มีโอกาสได้อธิบาย แต่ศาลตัดสินคุณไปเลยอย่างเงี้ย คุณไม่มีโอกาสแม้กระทั่งได้พูด พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ เพิ่งตาสว่างว่าเข้าใจคุณผิด มองคุณผิด คิดว่าคุณเป็นคนไม่ดี แล้วก็เพิ่งตาสว่าง เพิ่งตาสว่างที่เข้าใจแล้วนะเวลานี้นะ ว่าจริงๆก็คือรักคุณนั่นแหละ มันสายไปแล้วไง มองว่าต่อให้คุณไม่รู้สึกอะไรแล้วกับคนคนนี้นะ คนราศีพิจิก แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ไพ่ขึ้นแค่2ราศีนะทุกท่าน คุณก็น่าจะรู้สึกว่าคุณจะไม่กลับไปอยู่จุดเดิมกับคนแบบนี้อีก คนที่หูเบา คนที่ลังเลโลเล คนที่ไม่มีความเด็ดขาด ในเรื่องของความรัก คนที่ตัดสินคุณทั้งๆที่ยังไม่ได้ถามไถ่คุณเลยอย่างเงี้ย ตัดสินคุณไปแล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ทำอ่ะ แต่คุณกลับโดนใส่ร้ายอย่างเงี้ย มันแย่นะสำหรับคนที่ตกเป็นเหยื่อเอาจริง ซึ่งความรู้สึกนั้นคุณขอแค่ครั้งเดียวพอ ก็ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้สำนึกแหละ แล้วก็เหมือนกับรู้แล้วว่ารักคุณ คุณน่ะเป็นคนรักที่ดี คุณมีแต่ความรักที่ดีให้คนคนนี้มาตลอดในช่วงที่คบกันนะ แต่คนคนนี้กลับไม่เห็นค่ากับคิดว่าคุณเนี่ยเข้าหาเพราะผลประโยชน์ ตาบอดอะค่ะ มีคนดีๆอย่างคุณข้างกายแล้วกลับมองข้ามอะฉะนั้นต่อให้จะกลับมาเชื่อว่าคุณไม่กลับไปอยู่ในจุดเดิมอีกแล้ว เพราะว่าคนคนนี้ยังไงก็คงไม่เปลี่ยน นิสัยตัวตนมันเป็นสิ่งที่ถ้าคนคนนั้นไม่คิดจะเปลี่ยนนะ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ อย่างน้อยก็สำนึกผิดนะ แล้วเหมือนกับอยากจะขอโทษ อยากจะชดเชย ในสิ่งที่เคยเอารัดเอาเปรียบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกหรือว่าเรื่องอื่นๆ อย่างน้อยก็มีสามัญสำนึกของการรู้สึกสำนึกผิด แต่ก่อนที่จะมาสำนึกผิดเนี่ยทำยังไงจะกล้ามาเจอหน้าคุณก่อน หรือแม้กระทั่งการเจอคุณแบบจังๆเนี่ยทำยังไงจะเอาคำพูดที่ตัวเองคิดไว้อะพูดออกมาได้ กลัวเจอคุณจังๆแล้วสตันแล้วก็อ๋อหวัดดี สบายดีนะ แล้วก็ต่างคนต่างไปเงี้ยกลัวแค่นั้นน่ะ หมายถึงว่ากลัวว่าเจอคุณแล้วพูดออกมาได้แค่นั้น เพราะว่าถ้าเจอคุณแบบจังๆก็คงจะสตันไปเหมือนกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อย่างน้อยนะ อย่างน้อยนะคะ คนคนนี้ก็ได้รับผลของการกระทำกับตัวคุณไปแล้ว ไม่ว่าคนคนนี้ไปเจออะไรนะ แต่ไพ่ของคำพิพากษาท่านเกิดมาแล้ว ท่านเปิดขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นคนคนนี้ก็ได้รับผลไปแล้ว พอได้รับผลก็เริ่มคิดได้ เริ่มรู้แล้วว่ามองคุณผิดหมดเลย อย่างน้อยๆก็ยังมีสามัญสำนึกที่คิดอยากขอโทษ ก็ประมาณนี้ให้คุณได้รู้ไว้นะ ว่าคนที่เคยมองคุณเป็นคนร้ายอ่ะ กับอยากจะมาขอโทษ กับอยากจะมาสารภาพบาป สารภาพผิดกับคุณ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ รู้ไว้เพื่อให้คุณได้เตรียมตั้งรับบุญรักษานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ